สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ คอรถล็อกนะครับ แล้วไม่สามารถไขคืนได้นะครับ เวลาเราจอดรถลงปุ๊บทุกครั้งนะครับ เราก็จะล็อกคอใช่ไหมล่ะครับ พอเราล็อกปุ๊บ พอเราจะมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งครับ มันกลับไขคืนไม่ได้ครับ มันบิดไม่ไปครับ ผมมีวิธีแก้ง่าย ๆ ครับ มาดูกันครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับผมจะใช้น้ำยาหล่อลื่นสารหล่อลื่นนะครับ เป็นของยี่ห้อโซเน็กนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการโฆษณาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ฉีดเข้าไปตรงรูกุญแจตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ให้ทุกคนฉีดเข้าไปให้ชุ่มเลยนะครับ ประมาณ 6-7 ทีครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปลืองครับ ฉีดเข้าไปเยอะๆครับ ก็รอประมาณ 10 วิครับ แล้วค่อยไขกุญแจครับ ก็หลังจากที่เรารอประมาณ 10 วินาทีแล้วนะครับ ลองมาไขกุญแจดูครับ นี่ครับตามรูปเลยครับ น่าจะไขได้ง่ายมากขึ้นครับ ช่วยให้คอลูกกุญแจนะครับ บิดง่ายมากขึ้นครับนี่ครับ ลองไขดูอีกทีนึงครับ โอเคครับ ได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ